ครับตอนนี้เราก็อยู่ในเขตที่เรียกว่าอันตรายแล้วนะฮะตอนนี้ เพราะว่าจากคลิปก่อนผมตัดไปตอนที่มันขนของนานครับผมมันน่าเบื่อไม่ใช่ได้หรอกไม่รู้จะพูดอะไรระหว่างนี้เดี๋ยวกลัวมา dead air ซึ่งตอนนี้นะครับถ้าทุกคนสังเกตดู จะสังเกตได้ว่าตอนนี้น้ำมันมันเริ่มเหลือน้อยมาก พอดีผมกดงั้นไปบ่อยไปหน่อย ซึ่งผมจะมาขโมยน้ำมันใช้ครับผมเฮ้ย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 น้ำมันติดลมมา อันนี้ครับ คือถ้ารถปกติมันลงดินเนี่ยมันก็จะสภาพแบบเมื่อกี้อะไรฮะ มีฝรั่งอยู่ เดี๋ยวนะ ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ มันไม่ได้นี่หว่า ได้อยู่ ครับ อันนี้วิธีการเอาตัวรอดเบื้องต้นนะครับผม เผื่อจะมีใครโง่เหมือนผม คือ คุณก็ถ้าคุณน้ำมันหมดแล้วอยู่ใกล้ ใกล้อะไรเนี่ยฮะโกดังเก็บของนะฮะ คุณก็ สามารถมา ดึงแล้วก็แกะใช้บนรถได้เลยแบบนี้เลยครับผม
What kind of shells are those?
แล้วขึ้น
What shells?
เนี่ยครับที่ผมบอกว่าอยู่แนวหน้าเนี่ยผมไม่ได้พูดเล่นนะนี่ ซึ่งที่เราอยู่ก็ถือว่าปลอดภัยใช้ได้ครับ ที่มันไม่ปลอดภัยคือถ้าผมข้ามสะพานนี้ไปเนี่ย
Yeah, I know.
มันก็เริ่มแล้วฮะที่จะมี พวกหนูท่อ ใช่ไหม ปาริซานนะครับปาริซานหมายพวกปาริซาน แต่ผมเพิ่งสังเกตว่าตัวเองพูดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย ถ้าเกิด คุณผู้ชมฟังไม่ทันผมก็ขออภัยด้วยครับผมพูดเร็วเกินไปจริงๆผมก็พยายามปรับละแต่ว่ามันติดนิสัยอะ ตัวนี้ก็จะน่าเบื่อหน่อยๆนะครับ ถามว่าผมตัดไหมก็ไม่ เพราะผมขี้เกียจ ไม่ต้องห่วงครับกับระเบิดพวกนี้ ไม่สามารถทำอะไรอันตรายรถดันนี่ทักได้ครับพวกมันเบาเกินครับผม ไม่ได้หมายถึงกับรถมันเบานะหมายถึงรถมันเบาอะฮะ เอาจริงๆถ้าจะขนปลอดภัยแล้วก็เข้ามาตรงนี้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการดูครับว่าขนตรงไหนคุ้มสุดนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราต้องพก iPhone 15 Pro Max สีไทเทเนียมมาด้วยนะครับ ก็คือเนี่ยคุณสังเกตครับนับคนฮะอันนี้มี6คน spawn ครับ ซึ่งโทษปกติเนี่ย ที่เขาไม่โง่นะครับเขาจะ spawn กด spawn อะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้สนามรบครับมันจะได้ไม่ต้องเดินไกลไปฟู่ งั้นเราก็ ไปส่งตรงนั้นเลยครับผม วิธีการส่งนะครับ ผมสังเกตดูแล้วว่ามันจะมีพวกมือใหม่หลายคนครับที่แบบ เขาเอาของไปเก็บไว้ตรง stockpile แบบช่องเก็บของ base ก่อนนะครับ bunker base นะฮะ ซึ่งแบบนั้นมันก็ไม่ใช่ว่าอะไรที่ไม่ดีครับ คือสิ่งที่คุณทำอ่ะมันไม่ใช่อะไรที่ไม่ดีครับ แต่ว่า สิ่งที่ไม่ดีอ่ะมันจะเกิดขึ้นหลังต่อจากนี้ครับ ก็คือ มันจะมีหลายคนครับที่เล่นใหม่แล้วจะโดน ntr แย่งผลงานไปครับ ซึ่งถ้าคุณไม่ซีเรียสกับเรื่องการโดนแย่งผลงานเนี่ย คุณก็ ถือว่าเป็นคนดีมากเลยฮะ คุณเป็นคนดีมากเลยผม พูดจากใจนะว่าคุณเป็นคนดีมากถ้าคุณไม่ซีเรียสเรื่อง แล้วผมจะส่งของไงอ่ะ ผมลืมดูเลยว่ามัน ไม่มันดูไม่ได้นี่หว่า กลับเรื่องเดิมต่อนะครับ คือ เดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูนะ ไม่ถึงผมรอยกตัวอย่างที่เดียวเลยดีกว่า เดี๋ยวหาทางไปให้ได้ก่อน ผมไม่รู้ว่ามันต้องไปยังไงอ่ะ สภาพมันโดนตัดหมดเลย ไอ้วิธีการขับรถแบบนี้ก็อย่าหาลอกเลียนแบบนะครับถือว่าเป็นความสามารถส่วนบุคคล อย่าลอกเลียนแบบนะครับเดี๋ยวโดนด่าได้ เว้ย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  คนแบบนี้เราชนเราไม่ผิดนะครับผมบอกไว้แค่นี้แหละ ว่าเราก็ไม่สมควรชนหรอกเพราะมันเปลือง supply ซึ่งตรงนี้ผมบอกเลยว่ามีโอกาสเจอประตู สูงมาก แต่ถามว่าผมกลัวไหมก็ไม่ นี่เดี๋ยวผมสอนวิธีคนปกติครับเขาจะกดแบบเข้าไปแบบนี้ครับแล้วก็กดปุ๊บปุ๊บปุ๊บให้หมดเลยซึ่งมันก็ได้ครับแต่ว่ามันจะโดน ntr เหมือนที่ผมบอกอ่ะ นี่วิธีก็คือนะครับถ้าคุณอยากได้ผลงาน ให้คุณกดคลิกขวาครับแล้วมันจะมี transfer stack submit to stockpile แล้วก็ submit all to bunker base ฮะให้คุณกดอันนี้ครับผม ผู้กดอันนี้เนี่ย submit to stockpile bunker base เนี่ย มันจะไปแค่อันเดียวครับแบบนี้เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู อ๋อมันต้องมีเดี๋ยวเนี่ยมันจะไปอันเดียวฮะแต่ถ้าคุณกดทั้งหมดเนี่ยแล้วคุณลองเดี๋ยวผมสอนทีหลังอันนี้คือการ save เกิดนะฮะ แล้วถ้ากดทั้งหมด มันจะมีขึ้นคอมเมนต์ขึ้นครับผม เราสามารถได้รับคำชมเชยจากการกดแบบนี้ได้ฮะ ซึ่ง เดียวเองอะ อันเดียวก็อันเดียวอะ แล้วผมออกไงอะ โอเคออกแล้วล่ะ ซึ่งนะครับ ถ้ามันกดให้เราอันเดียวแบบนี้เราก็ ไม่ต้องมาผมก็ทิ้งรถไว้นี่เลยฮะ แต่ผมจะจบคลิป การทำโลจิสติกเบื้องต้นไว้แค่นี้ แล้วก็จะไป การรบเบื้องต้นนะ โอเค เฮ้ยมึงตัดคลิปแบบเหี้ยมากเลยอะ จริงๆก็ยังไม่มูอะ โลจิสติกเบื้องต้น เอ้าอัดอยู่เหรอ?